สวัสดีครับมาพบกับผมเฮียเบิร์ดล้มโต๊ะอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเอเวอร์ตันพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะแข่งขันวันที่ 9 ตุลาคมเวลาตี 1สนามที่แข่งคือสนามกูดิสันปาร์คนะครับบ้านของเอเวอร์ตันสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม 5 นัดล่าสุดในการเจอกันเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้ 1 เกมแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 2 เกมและเสมอกันไป 2 เกมสถิติ 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเอาชนะคู่แข่งไปได้ 2 เกมเสมอ 3 เกมส่วนทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 เกมและแพ้ไป 2 เกม เว็บตรงมั่นคงมั่นใจที่นี่ที่เดียวราคาน้ำบอล3ตังค์ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ออกตัวสูงต่ำคีย์บินเร็วหมดปัญหาเรื่องคีย์บินไม่ติดอนุมัติไวมีครบทุกวงจร ทั้งบอลหวยมวยบาคาร่าสล็อตไก่ชนและอื่นๆอีกมากมายฝากถอนระบบอัตโนมัติไม่เกิน 15 วินาทีมีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงสนใจแอดไลน์มาที่ @slot108 มีแอดนำหน้าด้วย หรือคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดเริ่มจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นแล้วโดยผลงานที่ผ่านมาพาทีมบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน 1-2 ทั้งที่โดนนำก่อนแต่ก็โดนคอนเนอร์โอคาดี้กับดไวท์แม็กนิวยิงแซงมาได้ ส่วนความพร้อมของเกมนัดนี้จะไม่มีเยอรี่มิน่าเมสันโฮเกตเบนกอตฟรี แอนดรอสทาวเซนและนาธานแพทเทอร์สันที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างโดมินิก คันเวิร์ตเลวินนั้น หายกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วแต่ก็ยังต้องเช็คความฟิตอีกทีโดยนัดนี้คาดว่ากุนซือใหญ่อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดจะทำระบบ 4-3-3 นำทัพโดยตัวรุกอย่างแอนโทนีกอร์ดอนเดมาไลแกรและนิวโมเป โดยจะมีมิดฟิลด์อย่างอิลิซากาน่าเกคอยคุมเกมอยู่แดนกลางส่วนทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากถือว่า เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้วโดยผลงานที่ผ่านมาพาทีมบุกไปชนะ โอโมเนียนิโคเซียในเกมยูโรปาลีกไป 2-3 แถมปีกตัวเก่งอย่าง มาคัสแรชฟอร์ดซัดไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้ จะหมดสิทธิ์ใช้งานดอนนี่ฟันเดเบกมาติน ดุมดัสกาอารอนวาบิซาก้าและแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่ดาวรุ่งอย่างแบรดอนวิลเลียมนั้นไม่มีชื่อติดทีมโดยนัดนี้คาดว่าเอริกเทนฮากจะทำระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันพร้อมวางมาคัสแรชฟอร์ดอันโทนี่มาร์ซิยานและอันโทนี่เป็นทีเด็ดในการล่าสกอร์ นัดนี้เชื่อว่าเอเวอร์ตันยันไหวถึงแม้ว่ามาตรฐานและศักยภาพของทีมจะเป็นรองแมนยูไนเต็ดอยู่พอสมควรแต่ทว่าฟอร์มการเล่นของทีมนั้นไม่ได้เป็นรองเลยหลังพาทีมไร้พ่ายมา 7 นัดติด โดยเกมรับของทีมถือว่าเหนียวแน่นและเสียประตูยากมากๆ เนื่องจากเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกตอนนี้ ซึ่งต่างจากทางด้านของทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดที่เริ่มจะมีฟอร์มหลุดให้เห็นบ้างแล้ว หลังพาทีมสะดุดแพ้ถึง 2 จาก 4 นัดหลังสุดในทุกรายการ แถมเกมรับของทีมก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะผลงาน 7 นัดหลังสุด ในเกมลีกเสียไปถึง 14 ประตูทำให้นัดนี้เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดคงจะบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตัน ไม่ได้ง่ายแน่ๆ น่าจะทำได้แค่เสมอกันไป สกอร์ที่คาดวันนี้ผมคาดว่าเอเวอร์ตันจะเสมอกับแมนยูไนเต็ดไป1-1 เลทเปิดมาที่แมนยูไนเต็ดต่อครึ่งควบลูก ฉะนั้นวันนี้จัดเอเวอร์ตันไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม